สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ครับ วันนี้บุญช่วยมารายงานตัวครับ วันนี้บุญช่วยหล่อไหมครับ วันนี้บ้านแม่กิ่งอากาศเย็นนะคะ เป็นแบบ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วลมแรงแล้วก็เย็นวูบลงมาเลยนะคะ เมื่อคืนนี้เย็นมาก เย็นมากแล้วก็ หนาวด้วยนะคะ แต่ว่าพอสายๆมาก็เริ่ม เริ่มไม่เย็นแล้วค่ะ เริ่มมีแดดเนาะ มีแดด แม่กิ่งคิดว่าพ่อๆที่บ้านพ่อๆแม่ เอฟ ซี ทุกท่านก็น่าจะเจออากาศแบบนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ยิ่งตอนนี้อากาศต่างจังหวัดก็จะยิ่งหนาวนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ ทั้งน้องหมาน้องแมวด้วยเนาะ ส่วนบุญช่วยของเรา บุญช่วยแม่ก็เลยใส่เสื้อให้นะคะ ใส่เสื้อให้นะ ใช่ไหมลูก แข็งแรงขึ้นมากเลยนะคะ เก่งมากๆเลย แข็งแรงขึ้นมากสำหรับบุญช่วย อ่ะ หนุนนะลูกนะ หนุนคอนะ เขาจะชอบเอาเอาคางเกยเกยไอ้นี่นะคะ เกยหมอนใบเล็ก น้ำหนักยังไม่ขึ้นนะคะ น้ำหนักยังไม่ขึ้น แล้วก็ให้กินเองก็ยังไม่กินเองนะคะสำหรับอาหารบุญช่วย แม่กิ่งต้องป้อนสลิงเอานะคะ ตอนนี้แม่กิ่งก็จะเหนื่อยหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ทั้งบุญมีแล้วก็บุญช่วยนะคะ ทั้งบุญมีแล้วก็บุญช่วยแล้วก็ลูกๆในบ้าน นอนนะลูกนะ ปกติปกติเขาจะไม่ค่อยชอบมาอยู่ข้างนอกนะคะ เขาจะไม่ค่อยชอบอยู่ข้างนอก เขาจะชอบอยู่ในกรงของเขาเนาะ เนี่ยค่ะ เขาจะชอบอยู่ในกรงของเขา ชอบนอนซุกอยู่ตรงนั้นนะคะ แต่แต่พอแม่อุ้มออกมาเมื่อเช้าตอนที่กินข้าวอ่ะไม่ยอม ต้องอุ้มอุ้มใส่อกป้อนกินเอานะคะ ถึงถึงยอมกิน แต่พอตอนนี้พาออกมานั่งข้างนอกบ้าง ก็เนี่ยค่ะ กินข้าวกินยาแล้วครับ หนึ่งชีวิตนะคะ หนึ่งชีวิตที่ เขาได้รอดปลอดภัยมาก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นเพราะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านเนี่ยค่ะ ก็ถือว่าพวกเราทุกคนได้ช่วยหนึ่งชีวิตเนาะ ถึงแม้เขาจะเป็นน้องแมวแต่เขาก็เป็นเป็นมีชีวิตมีจิตใจนะคะ มีชีวิตมีจิตใจและน้องโชคดีมาก น้องเป็นเด็กที่น่ารักค่ะ ก็ถือว่าเป็นโชคดีของแม่กิ่งนะคะ ที่น้องเป็นแมวที่น่ารักไม่เกเรอะไรนะคะ ไม่อย่างนั้นถ้าเป็นแมวที่เกเรนี่โอ้เวลาป้อนข้าวป้อนยานี่จะลำบากมากเลยนะคะ แม่กิ่งก็จะยิ่งเหนื่อยมากขึ้น แต่โชคดีว่าน้องอยู่เป็นและอีกอย่างน้องก็เป็นแมวที่น่ารักค่ะ แม่อุ้มกอดน้องป้อนยาป้อนข้าวได้ อาตุนตุนไปไหนคนสวยไปไหน คนสวยของเราก็เที่ยวอยู่ข้างนอกตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ พากันนั่งอยู่หน้าบ้าน นั่งอยู่หน้าบ้านเสร็จก็เนี่ยมาแวบแวบมาแวบแวบเดินเดินสำรวจ ฮะ อาสุสตูนทักทาย สตูนทักทายหน่อยลูกจะไปไหนจะไปไหน ตูนน้อยจะไปไหน อ้าวแล้วคนนี้ล่ะลูก ฮะ โอ้ยกินไม่หยุดเลยเรานี่ ฮะ บุญมีก็สบายดีนะครับแข็งแรงดีครับ อ่ะตุนตุน หนีมานอนตรงนี้แล้วนะคะหนีมานอนตรงนี้ อุ้ยเบื่อข้างนอกแล้วใช่ไหม หลังจากที่ไปเที่ยวข้างนอกมานานนะคะ เข้ามาในบ้านแล้ว ทองพูนเข้ามาลูกทองพูน มาเร็วมาเร็วส่วนบุญมีของเรากินตลอดเลยนะคะ กินตลอดเลยบุญมีของเรา อะ อยากกินบ้างเหรอลูกของตุนตุนไม่เอาให้กินนะหนูก็ไม่กินหือาหารเม็ดวางไว้ให้อยู่นะคะ ตุนน้อยตุนน้อย คนสวยของแม่เนี่ยเดี๋ยวนี้นอนกับแม่ทุกคืนนะคะเมื่อคืนนี้นางก็ทำหน้าที่ของนางได้ดีมากเหมือนเดิมนะคะ เวลาที่แม่นอนนอนลงอย่างที่บอกเนาะ พอแม่ขึ้นนอนปุ๊บแม่ก็นอนแล้วก็นอนเมบลงแล้วก็นอนห่มผ้า ก็จะเรียกให้นางมาทำหน้าที่ของนางก็คือนวดให้แม่นะคะ เขาก็จะเริ่มนวดตั้งแต่ที่ขาขึ้นมาเรื่อยๆ ขาที่มาที่เอวเอวก็มาที่หลัง หลังแล้วก็มาที่ไหล่นะคะ พอเขานวดเสร็จขบวนของเขาเสร็จเขาก็จะขึ้นไปนอนบนหัวเตียงเหมือนเดิมนะคะ น่ารักมากๆเดี๋ยวนี้แม่กิ่งให้นอนด้วยทุกคืนแล้วนะคะสำหรับสตูล ตอนเช้านางก็จะปลุกแม่นางก็ก็ค่อยเอานางออกไปอื้อไปฉี่นะคะ ไปหาอะไรกินเนาะ เพราะว่าแม่กิ่งจะไม่จะไม่เอา เอากระบะทรายไว้ในห้องนอนนะคะ ใช่ไหมลูก คนเก่งเนี่ยเก่งมากๆน่ารักมากเลยนะคะ เป็นแมวที่น่ารักสุดๆ ไม่เสียแรงที่แม่ประคบประหงมมานะลูกนะนะ ไม่เสียแรงที่แม่ประคบประหงมมาเวลาที่แม่เหนื่อยล้าหนูก็ช่วยแม่นวดให้แม่ได้บ้างนะลูกนะ ได้เยอะเลยนะคะนวดได้เยอะเลย แต่ละคนแต่ละคน เป็นเด็กดีของแม่นะลูกโอ้ยคนเก่งเนี่ย ตุนตุนเป็นเด็กดีของแม่และเป็นเด็กดีของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะคะ ตุนตุนไม่ดื้อค่ะ สมแล้วนะคะที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี รักนางเนาะ เพราะว่านางทำตัวน่ารักจริงๆ ส่วนคนนี้กินอย่างเดียว เออกินอย่างเดียว กินตลอด กินอาหารเปียกไปแล้วนะคะ นี่ก็กินอาหารเม็ดอีก สำหรับบุญมี เออ เออ เงยหน้ามาคุยกันบ้างสิลูก จะเอาแต่กินอย่างเดียวได้ยังไงฮะ <laughs> พอพ่อแม่ก็จะบอกว่าแม่กิ่งน่ะวันๆบ่นให้แต่ลูก ใช่ค่ะ ก็เนาะแม่อยู่คนเดียวกับลูก ก็ไม่รู้จะคุยกับใครก็นี่แหละ ได้คุยกับพวกเขาเนี่ยค่ะ วันๆแม่กิ่งก็ไม่เมื่อยปากค่ะ เพราะได้คุยกับลูกๆทั้งวัน เดี๋ยวลูกคนโน้นคนนี้ เดี๋ยวไปดูหน้าบ้านกัน ดูทองพูนว่าทำอะไรเสียงมีเสียงนะคะ นี่ออกมาก่อนแม่แล้วนะคะ รีบชิ่งอีกมาก่อนแม่แล้วสตูล ไหนใครทำอะไรอยู่ที่ไหน ฮะ ทำอะไรเนี่ย อาว่าไงพ่อตัวดี ฮะ ส่วนสตูลก็ชิ่งออกมาก่อนแม่แล้วนะคะ หน้าบ้านเราก็รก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 นี่ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ก็มีแต่ข้าวของของลูกๆทั้งนั้นเลย ทั้งทรายแมวอาหาร แล้วก็ของ จิปาถะนะคะ นี่ข้างในอย่าเกเรกันนะลูก เนี่ยอาหารแม่กิ่งก็จะวางไว้ตรงนี้ให้พวกเขานะคะ เขาก็จะนั่งเล่นนอนเล่น อ่ะแม่ทองมา ทำอะไรตรงโน้นลูก ฮะ ออกมาออกมา ไปไหว้สิตูเอี้ยเหรอลูก ฮะ นี่ จะชอบมานอนตรงนี้กันค่ะ พวกเขาชอบมานอนตรงนี้กัน แล้วก็นั่งมองหน้าบ้าน เมื่อคืนนี้แม่ทองมา มีแมว แมวข้างบ้าน น่าจะเป็นแมวข้างบ้านนะคะ มา มานอนอยู่ใต้ท้องรถ และแม่ทองมาเขานั่งอยู่ตรงนี้ โห ร้องขู่กัน เขาไม่ขู่หรอก แต่แม่ทองมาขู่คนเดียว ร้องเสียงดังเลยนะคะ ร้องขู่เขา เขาก็จะมาชอบนั่งเนี้ย เวลาแมวจรผ่านมา เขาก็จะแบบ ตื่นเต้นมองแล้วก็ขู่เขานะคะ เหมือนประมาณว่านี่บ้านฉันอย่ามานะ อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ก็ดูแล้วเมื่อคืนนี้แม่กิ่งเห็นแล้วเป็นแมวข้างบ้าน เพราะเขาเลี้ยงระบบเปิดนะคะ แล้วก็กลางคืนก็จะมีไปปั่นป่วนกับกลุ่มหลังบ้าน ไปอยู่บนหลังคา ข้างหลังก็ ตื่นเต้นไปเมียงมองกันนะคะ แต่ว่ามันมีหลังคาเนาะ มันก็จะมองไม่เห็นหรอก แต่ว่าเขาก็จะเดินอยู่ข้างบนหลังคานั่นนะคะ งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับดูรับชมคลิปให้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ